วันนี้แอปพลิเคชันที่ถูกใช้เป็นสังคมออนไลน์นะครับ หรือเรียกกันว่าโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยนะครับก็มีหลายแอปเกิดขึ้นในทั่วโลก แต่ละแอปเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่จะถูกใช้ตามวัตถุประสงค์ของสังคมนั้นๆแต่ละประเทศมีความนิยมชมชอบอะไรก็จะมีกลุ่มสังคมของตัวเองนะครับ แต่ละพื้นที่ทั้ง YouTube ก็จะมีช่องที่เกี่ยวกับเฉพาะทางกันไป ก็จะรวมกลุ่มผู้คนที่สนใจเข้าไปฟังนะครับ Facebook ก็จะมีกลุ่มมีเพจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความนิยมชมชอบนะรสนิยมการรับฟังการรับชมการเสพสื่อแบบไหนอย่างไรต่างกันไปวันนี้มีแอปตัว ไม่ใหม่นะฮะแต่ว่าใหม่ในเมืองไทยนั่นคือ คลับเฮาส์ คลับเฮาส์ นี่เนี่ยก็เป็นแอปที่เขาเรียกว่าใช้วิธีการพูดการสัมภาษณ์ หรือว่าใครที่ถูกเชิญมา ก็จะสามารถจะ ไปร่วมการสนทนาได้ คนที่เข้ามาฟังก็สามารถจะร่วมเป็นคู่สนทนาได้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่มารยาทแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าไปในห้องแล้วเนี่ยประเด็นในการพูดคุยนั้นๆเนี่ยก็จะมีบุคคลที่ เชื้อเชิญกันมาพูดคุยกันอยู่แล้วเพื่อจะฟังทัศนคติมาตกผลึกกันทางความคิดเหมือนมา meeting เล็กๆนะประชุมเล็กๆจะเป็นการนะ จิบน้ำชาตอนเช้าก็แก้ย่อโลกแบบจิบน้ำชาตอนเช้าเข้าไปอยู่ในแอปพลิเคชันเท่านั้นเอง ทำให้คนไม่ต้องออกจากบ้านจะถอดเสื้อผ้าจะแก้ผ้านอนอยู่ในบ้านก็สามารถจะใช้เสียงเหล่านี้สนทนาเข้าไปในห้องได้ มันมีความง่ายมันมีความสะดวก มันตัดกรอบของการใช้วิดีโอออกไป สมัยก่อนเนี่ย คนต้องการอะไรที่มันเยอะๆมากๆนะครับจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีที่พัฒนาตั้งแต่ซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์เนี่ยก็จะต้องรองรับสิ่งที่มัน เหนือธรรมชาติสิ่งที่มัน ไปถึงขีดสุดอย่างเช่นได้ทั้งภาพชัดและเสียงนะต่อมามีทั้งภาพทั้งเสียงไม่พอภาพนะจะต้องเป็นสามร้อยหกสิบนะพิกเซล พัฒนาขึ้นมาเรื่อยครับมีสี่ร้อยแปดสิบพิกเซล นะพัฒนาต่อไปขึ้นเรื่อยเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบพิกเซลนะพัฒนาต่อไปอีกเป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบพิกเซล ในวันนี้ มันมีการพัฒนาเรื่องของภาพอย่างไม่รู้จบนะครับ นะไปจนถึง สี่ เค นะไปจนถึง แปด เค ในเกาหลีใต้มีแล้ว ความคมชัดลักษณะนี้ต่อไปทีวีตายเรียบเลยครับเพราะว่า แม้ขณะช่องเราเองเนี่ยดูกันอยู่ตอนนี้ความคมชัดสูงสุดมันอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบเอ่อเจ็ดร้อยยี่สิบเท่านั้นเอง ในขณะที่ YouTube วันนี้มันไปถึง นะ หนึ่งพันแปดสิบ ซึ่ง นะมีจำนวนเม็ดสีที่ละเอียดกว่ามีมิติของภาพที่ชัดเจนกว่าไปจนถึง สี่ เค ที่ชัดกว่า หนึ่งพันแปดสิบ แปด เค แล้ว นะเสร็จ YouTube หมดนะฮะต่อไป นี่คือการพัฒนาจนถึงขีดสุดและในที่สุดเอง เราก็คิดได้ว่า หมายถึงผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน คลับเฮาส์ หรือว่าแอปอื่นๆนี่นะครับเราก็คิดได้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ที่ต้องการสื่อสารกันในบางเรื่องบางราว ก็ไม่ได้ต้องการจะเปิดหน้าเห็นภาพตัวเองในขณะที่สื่อสารกันเสมอไปโดยเฉพาะการสื่อสารชนิด ไลฟ์หรือรายการสดรายงานสดนะครับ บางทีเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องราวในอดีตเป็นแค่มุมมองความคิดคำคมปรัชญาการถกกันเรื่องของปรัชญาวิทยาศาสตร์รัฐศาสตร์นิติศาสตร์หรือการให้แง่มุมทางความรู้ที่แค่ใช้เสียงได้ก็เพียงพอแล้วมันก็เลยเกิดแอปพลิเคชันที่เขาเรียกว่าย่อส่วนของความขีดสุดตรงนั้นเนี่ยนะแล้วตัดทิ้งออกไปเลยเหลือแค่เสียงและความเรียวความสดเท่านั้นเองกลายเป็นแอปพลิเคชันที่มาสุมหัวกันทางความคิดในเชิงของการการใช้เสียงประชุม รูปแบบเหล่านี้ถูกพัฒนาและเปลี่ยนแปลง มียุคหนึ่ง บ้าคลั่งขีดสุดมียุคหนึ่งก็ถดถอยลงมานะเอาแค่ที่พอใช้พอมีก็เพียงพอแล้วขอสาระประเด็นที่มันเน้นๆนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้มันก็จะเป็นช่องทางการรับชมที่มีประโยชน์ทั้งสิ้นเลยครับ วันนี้แต่ละช่องทางเนี่ยในประเทศไทยนะ หนีไม่พ้นครับ แต่ละช่องทางแต่ละแพลตฟอร์ม ในการรับชมรับฟังเนี่ยนะ ก็จะต้องมีเรื่องการเมืองเข้าไปสอดแทรกเสมอ คลับเฮาส์ ก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชมครับ คลับเฮาส์ ก็เช่นเดียวกันมีมิติมุมมองทางความคิดเรื่องการศึกษาศาสนาปรัชญารัฐศาสตร์นิติศาสตร์วิทยาศาสตร์นะ นิยายการ์ตูน นวนิยายนะสามก๊กนะไซอิ๋วหรือแม้อะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันก็มีการประชุมการตลาดการขาย marketing อะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ในแอปนี้ได้เหมือนกันนะฮะวันดีคืนดีก็มีการพูดคุยกันเชิงการเมือง แน่นอน ทุกแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมันคงหนีเรื่องการเมืองไม่พ้นเพราะสุดท้ายแล้วคนต้องการเชื่อมโยงกันในทางออฟไลน์ด้วยนั่นหมายความว่าชีวิตความเป็นอยู่จริงๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะ แม้ว่าจะมีโลกออนไลน์แต่ในโลกออฟไลน์คือโลกความเป็นจริงเนี่ยที่ไม่ใช่โลกเสมือนจริงนะคือโลกความจริงเลยตัวคุณต้องกินต้องใช้ต้องเสพต้องดม นะสัมผัสทั้งห้าคุณต้องใช้ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะครับ ทุกอย่างมันยังต้องดำเนินกันต่อไปในฐานะที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์และตายไปอย่างมนุษย์ตายนี่นะฮะ มันก็ต้องสื่อสารมาทางนี้เพราะงั้นเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่ในโลกความเป็นจริงก็จะถูกยกเข้าไปคุยในโลกเสมือนจริง วันดีคืนดีก็จะมีการพูดคุยเชิงการเมืองเพื่อจะพัฒนาชีวิตสังคมให้ดีขึ้นว่าการเมืองของประเทศไทยควรจะเป็นอย่างไร และเมื่อแอปพลิเคชันเหล่านี้ก้าวเข้ามาในเมืองไทยได้รับความนิยมนำพาไปใช้พูดคุยในช่องทางทางการเมือง และมีบุคคลที่ผู้มีอำนาจไม่ชอบเข้ามาใช้ด้วยอย่างเช่นคุณทักษิณชินวัตร มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ สร้างชื่อเสียงแอปนี้มีคนอยากเข้าไปดูเข้าไปใช้บางคนไม่ได้ใช้ Android นะครับ Android หมายถึงอะไรครับ Android ก็หมายถึงโทรศัพท์ค่ายอื่นที่ไม่ใช่ iPhone เนี่ยเขาใช้ระบบปฏิบัติการ Android แต่ถ้าเป็น iPhone เขาใช้ระบบ iOS แอปพลิเคชันตัว คลับเฮาส์ เนี่ยรองรับเฉพาะระบบ iOS คือต้องใช้ iPhone ถึงจะใช้แอปนี้ได้บางคนก็ยอมไปซื้อเครื่องที่สองมาเพื่อมาใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนจริงนี้ที่กำลังได้รับความนิยมใครๆก็หลั่งไหลเข้าไป นะครับสุดท้ายก็ตามกาลเวลาเลยครับจะมาจะไปมันก็ขึ้นอยู่กับแนวทางการตลาดของคนทำแอปนี้ขึ้นมา เอาล่ะวันนั้นเนี่ยพอดีมีคุณโทนี่ทักษิณเข้ามา พูดคุยกันอยู่ในแอปด้วยใช้ชื่อว่าโทนี่นะครับแต่ว่าเสียงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเสียงคุณทักษิณนั่นแหละ นะครับแต่ก็พูดคุยหลายเรื่องในประเด็นที่คุณทักษิณถนัดอย่างเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็มีคนที่อยู่ในวงการทางการเมืองวงการสื่อเข้าไปรับชมกันมากมายมหาศาลบางคนก็ดีใจได้ฟังคุณทักษิณพูดไว้ในในช่วงสดๆนะครับ แต่พอออกจากแอปมาชีวิตก็เหมือนเดิมแหละครับไม่ดีขึ้นหรอกนะชีวิตจะดีคุณต้องทำตัวเองครับชีวิตจะดีคุณต้องเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มาพัฒนาตัวเอง การไปนั่ง capture หน้าจอว่าได้ฟังคุณทักษิณพูดแล้วมาโพสต์ลงโซเชียลไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับแต่ยังไงก็ตามเมื่อคุณทักษิณเข้ามานอกจากประเด็นเศรษฐกิจแล้วคนดูจำนวนมากเข้าไปหลั่งไหลในห้องนั้นเนี่ย ก็ปรากฏมีคนไปถามประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในอดีต ทั้งเรื่องการเมืองทั้งเรื่องครือเซะตากใบ ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะทั้งเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองคุณทักษิณมีความเห็นว่าอย่างไร กับสถาบันบางอย่างของประเทศไทย นี่ก็เป็นเรื่องที่เขาคุยกันในวงสนทนาในแอปพลิเคชัน ซึ่งแน่นอนเรื่องที่มันยิ่งปิดมันก็ต้องยิ่งมีความอยากเหมือนคุณบอกว่าห้องนี้อย่าเข้ามีความลับเด็กที่ไหนเวลามันเดินผ่านไปผ่านมามันก็ยั่วยวนซะเหลือเกินเหมือนกับมีใครโบกมือเรียกให้เข้าไปดูนะฮะทำนองนี้เลย นะครับ หน่วยงานรัฐก็เลยเริ่มมีการตรวจสอบแอปพลิเคชันนี้อีกแล้วครับท่านนะครับ มีแชทหลุดมาอันหนึ่งนะครับอ้างว่าเป็นการสนทนาของสำนักงานประชาสัมพันธ์มีคำสั่ง คำสั่งงานขึ้นมานะครับให้จับตาผู้ใช้โซเชียลมีเดีย คลับเฮาส์ นะครับเพื่อจะรายงานต่อผอ.สบข.นะครับ ในโซเชียลมีเดียมีการทวิตเตอร์กันนะฮะแชร์ภาพที่บันทึกหน้าจอมีข้อความเกี่ยวข้องกับการอ้างว่ามีคำสั่งให้บันทึกความเคลื่อนไหวผู้ที่มีชื่อเสียงในการใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย คลับเฮาส์ เพื่อจะรายงานต่อผอ.สบข.โดยบันทึกภาพหน้าจอดังกล่าวมีข้อความดังนี้ครับ สิบแปดนาฬิกานี้ให้กองสองทดสอบสรุปตามคำสั่งของผอ.สบข.นะ ทำในสองด้านคือสรุปสาระการพูดคุยดูรายชื่อผู้พูดและรายชื่อผู้ฟังที่เป็นคนสำคัญอย่างเช่นนักการเมืองอดีตนักการเมืองนักวิชาการดาราศิลปินนางแบบผู้จัดรายการ โดยภาพสนทนาหลักระบุว่าตนเองได้รับคำสั่งให้จับตาผู้ใช้แพลตฟอร์ม คลับเฮาส์ จึงได้มาเตือนคนรอบตัวให้ระมัดระวังการใช้งานและตนไม่เต็มใจที่จะทำตามคำสั่งดังกล่าว ส่วน คลับเฮาส์ ตามที่ผมว่าไปนะครับเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียใหม่ที่กำลังเป็นที่นิยมซึ่งก็มีเนื้อหาจากเสียงเท่านั้นโดยจะเป็นเสียงที่มาจากการจัดรายการสดเท่านั้นด้วยนะครับเป็นเหมือนห้องพูดคุยหรือห้องประชุมที่มีหัวข้อที่หลากหลายจากทั่วโลกหลายภาษาไม่มีภาพไม่มีข้อความนะครับใช้เสียงอย่างเดียวล้วนๆ ส่วนหลังจากที่มีประเด็นที่คุณทักษิณเข้ามาพูดคุยในแอปพลิเคชันนี้และมีคนไปฟังกันจำนวนมากมีการถามประเด็นหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับความ เกิดแรงเสียดทานในสังคมอย่างเช่นประเด็นความขัดแย้งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงที่คุณทักษิณดำรงตำแหน่ง ความเห็นเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองของคุณทักษิณเองที่ตอบลำบากตอบยากนี่นะครับ พลเอกประยุทธ์ก็ถูกถามนะครับพลเอกประยุทธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและนายกรัฐมนตรีบอกว่า มีการถามว่าจะเล่นคลับเฮาส์หรือเปล่าหลังจากทักษิณเขาก็เล่นนะนะครับ พลเอกประยุทธ์บอกว่า ก็ยังไม่มีเวลาดูนะครับอันนี้ไม่มีเวลาดูแต่ว่าพลเอกประยุทธ์ชี้แจงอย่างนี้บอกว่า ใครที่เป็นผู้พูดก็ถือว่าวันนี้เป็นโลกยุคใหม่ต้องดูว่าอะไรทำให้บ้านเมืองเนี่ยพูดไปแล้วสงบสุขมีเสถียรภาพนะฮะไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะเกิดความวุ่นวายทั้งหมดสับสนอลหม่านทั้งหมดประชาชนเสียขวัญครับลองนึกถึงประชาชนเขาบ้างเขาเสียประโยชน์อะไรอย่างไรที่กระทำนะไม่ถูกต้องของท่านนี่คือสิทธิเสรีภาพของประชาชนพลเอกประยุทธ์ก็พร่ำไปพูดไปนะไม่ได้เกี่ยวกับคำถามสักเท่าไหร่แต่ก็อยากจะพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากจะสื่อสารเท่านั้นนะครับพลเอกประยุทธ์บอกว่าเนี่ยก็ ก็จะติดตามนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการปฏิรูปหลายเรื่องนะฮะความขัดแย้งเก่าๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับสรุปแล้วก็ไม่ได้ตอบคำถามว่าจะเล่นคลับเฮาส์ไหมหรือมีความเห็นอย่างไรต่อคุณทักษิณ นะครับ เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยยี่สิบสองกุมภาพันธ์มีการแชร์กันอย่างกว้างขวางนะครับบอกว่าเนี่ยในแอป คลับเฮาส์ เนี่ยมีการพูดคุยครับ นะมีหัวข้อการสนทนาหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณ และคุณทักษิณก็อยู่ในนี้ด้วยนะฮะถ้าไม่ผิดนะถ้าถ้าถ้าบัญชีที่ชื่อโทนี่อะไรนะเป็นของคุณทักษิณนะและเสียงที่เหมือนคุณทักษิณนั้นเป็นของคุณทักษิณจริงๆนะ ในห้องสนทนาในวันนั้นเนี่ยเป็นชื่อห้องว่าไทยรักไทยใครเกิดทันมากองกันตรงนี้ โดยความน่าสนใจคือผู้ร่วมสนทนาก็คือในเนื้อข่าวสรุปอย่างนี้เลยว่านั่นคือนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมาร่วมพูดคุยภายใต้ชื่อ นะ โทนี่ วุสดอมนะครับซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่คุณทักษิณเนี่ยมาเล่นคลับเฮาส์ เนื้อหาอดีตนายกรัฐมนตรีได้เล่าประสบการณ์จากการป่วยในโรคโควิดและก็วิธีการรักษาตัวในช่วงป่วย ที่มาของพรรคไทยรักไทยการสร้างนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคผู้ใช้นะครับก็ให้ความสนใจเข้ามาฟังกันจนเต็มจำนวนครับห้องนึงเนี่ยจุคนได้ แปดพัน คนก็เต็มกันเลยนะทำให้ต้องมีการถ่ายทอดเสียงเพิ่มขึ้นคือเขาเรียกว่าสตรีมมิ่งจากหน้าจอเนี่ยอีกทีนึงไปเข้าบัญชีอื่นแล้วก็พ่วงเข้าไปกระจายต่อทางแพลตฟอร์มอื่นๆกันต่อนะฮะแล้วก็มีคนเลยฟังจำนวนมากนะมากจริงๆนะครับ นะคุณทักษิณตอบอะไรบ้างครับในวันนั้น นะครับคุณทักษิณบอกว่า นะ เอ่อ คุณทักษิณเนี่ยบอกว่า เล่าประสบการณ์การป่วยโควิดการสร้างนโยบายนะผู้ว่า ซี อี โอ ในช่วงนั้นนะครับต้องอยู่ภายใต้อำนาจนะของผู้ว่านะครับ การประชุมต่างๆในช่วงนั้นนะครับคุณทักษิณบอกว่าเป็นความสำเร็จในเชิงนโยบายก่อนการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บอกต่อไปว่าจุดแข็งจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคืออะไรจุดแข็งก็คือทุกครั้งที่รัฐบาลแก้ปัญหาได้ดีกว่าพรรคอื่น จุดอ่อนก็คือจะต้องสร้างและต้องหาผู้นำที่เข้าใจปัญหาปัจจุบันรวมถึงยึดมั่นในหลักการของไทยรักไทยนะครับนอกจากนี้ยังเล่าของที่มาของชื่อนั้นนะครับว่าได้มาจากสมัยตอนศึกษาอยู่ที่อเมริกาเพื่อนชาวต่างชาติเนี่ยออกเสียงเรียกทักษิณไม่ได้นะครับก็เลยให้เขาเรียกด้วยคำว่าโทนี่ แต่ก็มีหลายคำนะครับที่กลายเป็นเทรนด์ใน Twitter ต่อมาหลังจากนั้นนะครับ มีการตอบคำถามมีการตอบคำถามของนายทักษิณอย่างเช่นผู้เข้าร่วมพูดคุยรายหนึ่งเนี่ยฮะได้ถามคุณทักษิณถึงเหตุการณ์กรือเซะและตากใบในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตจำนวนมากคุณทักษิณตอบว่าสำหรับเหตุการณ์ที่กรือเซะนั้นส่วนใหญ่อยู่ในความควบคุมของทหารตัวเองเนี่ยเป็นเพียงนายก แต่ว่าไม่สามารถควบคุมและเข้าใจอะไรได้มากมายก็เสียใจที่เกิดเหตุการณ์แบบนั้น คุณทักษิณตอบปัดนะฮะบอกไม่เกี่ยวตัวเองแล้วก็จำไม่ค่อยได้เพราะนานมาแล้วจำได้เพียงแต่ว่ามีการยิงปะทะกันมากกว่าแต่ก็เสียใจสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะตอบประเด็นดังกล่าวห้องก็เงียบอยู่ครู่หนึ่งต่อมาก็เป็นที่วิจารณ์กันในโซเชียลมีเดียนะครับสำหรับคำตอบของนายทักษิณนะครับจนเกิดแฮชแท็กที่มีชื่อแฮชแท็กว่าตากใบจำไม่ได้นะฮะก็เป็นการกึ่งๆว่ามีการแซะมีการอะไรเนี่ยว่าตอบไม่ได้แล้วก็ทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยไปค้นคว้ากันว่ากรณีนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไร ต่อมานายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดช เลิศสุริเดชนะครับมาตอบคำถามแทนว่าขณะนั้นผมเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีกรณีดังกล่าวเป็นการปฏิบัติการในช่วงนั้นมีกลุ่มจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการต่อต้านและก็มีการประกาศกฎอัยการศึกทำให้ทหารเข้าควบคุมสถานการณ์พวกเราไม่รู้ถึงปฏิบัติการดังกล่าวต่อมาเพราะว่ามีการใช้อาวุธและเหตุปะทะส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหลายรายฝ่ายนโยบายไม่ทราบรายละเอียดจนเกิดปัญหาขึ้นนะฮะต่อมามีการสอบสวนเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้นะสูญเสียนะครับซึ่งจริงๆแล้วในฐานะของผู้นำเนี่ยไม่สามารถจะปฏิเสธการตอบคำถามได้การตอบอย่างนี้ของนายแพทย์พรหมินทร์เองก็ดูเหมือนเป็นการฆ่าตัวตายไปไกลๆเหมือนกันนะครับคืออยู่ในตำแหน่งใหญ่แต่ตอบไม่ได้ว่าไม่รู้ว่าทหารทำอะไรก็ก็แล้วแต่นะฮะ ขณะที่นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีในฐานะโฆษกรัฐบาลในเวลานั้นตอบว่าบางเรื่องที่ท่านมีความรู้สึกพูดไปแล้วนะครับที่ท่านมีความรู้สึกพูดไปแล้วและเป็นปัญหากับคนอื่นเนี่ยจึงไม่อยากจะพูดนะฮะเรื่องนี้มีความสลับซับซ้อนคนที่ศึกษาจะเข้าใจเรื่องราวเชื่อว่าคุณทักษิณไม่อยากจะพาดพิงจึงไม่พูดนะครับถึงแล้วก็อยาก ให้ไปหารายละเอียดว่ารัฐบาลขณะนั้นเจอปัญหาอะไรอีกซึ่งในอนาคตจะมีการบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ให้มีการศึกษากันต่อไป ก็ยังคงมีคนสอบถามคุณทักษิณต่อเนื่องนะครับรวมถึงประเด็นการใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองในการจัดการกับคนเห็นต่างรวมถึงประเด็นเรื่องการปฏิรูปสถาบันโดยบางประเด็นคุณทักษิณเลี่ยงจะตอบและก็บอกว่า ขอไปตอบในวาระถัดไปเนื่องด้วยความละเอียดอ่อนเกรงว่าจะเกิดการพาดพิง และก็เป็นที่น่าสนใจว่านายทักษิณเองก็ได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างยิ่งโดยกล่าวว่าถ้าอยากได้เสถียรภาพที่ดี หมายถึงเสถียรภาพทางการเมืองที่ดีน่าจะผลักดันวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญรัฐบาลจะดีหรือไม่อยู่ที่รัฐธรรมนูญนะครับ มีการยกตัวอย่างปี สี่สิบ ดีอย่างไรนะครับนะ ความเคลื่อนไหวทางการเมืองของคนรุ่นใหม่คุณทักษิณมีความเห็นว่า ก็นะเกิดจากเด็กรุ่นใหม่ที่เริ่มมองเห็นอนาคตเริ่มคิดว่าทำยังไงให้ประเทศไทยเปิดกว้างนะครับมากขึ้นนะฮะอันนี้ก็มีการพูดหลายๆอย่างนะครับในประเด็นทั่วๆไปซึ่งปัญหาทางเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะ คุณทักษิณตอบได้อย่างเพลิดเพลินแล้วก็รู้สึกว่าฟังแล้วสบายหูดีสำหรับหลายๆท่านนะครับแต่พอเป็นปัญหาเรื่องการเมืองแน่นอนว่ามันตอบยากตอบลำบากอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือผมว่าพื้นที่หลายๆอย่างเนี่ยมันก็เปิดพื้นที่เสรีกับการมีการพูดคุยแต่ว่าสิ่งที่รัฐบาลจะไปควบคุมดูแลหรือพินิจพิจารณาเป็นพิเศษเนี่ยนะฮะ มันหมายความว่ายังไงมันกลัวมันเกรงอะไรขนาดนั้นนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์